สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ การซื้อลอตเตอรี่นะครับ ผ่านแอปกระเป๋าตังค์นะครับ ที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ ซื้อได้วันนี้วันแรกเลยนะครับ วันที่สองนะครับ สองมิถุนาสองห้าหกห้านะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดแอปกระเป๋าตังค์มานะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แอปแอปกระเป๋าตังค์ตัวเนี้ย แล้วเราก็ใส่รหัสของตัวเองเข้าไปนะครับ นี่พอใส่รหัสเสร็จแล้วมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ แล้วทีนี้ เราก็มาเลื่อนดูตรงนี้นะครับ เลื่อนดู นี่นะครับ มันจะมีซื้อสลากดิจิตอลแปดสิบ บาทตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปนะเขาจะให้ติ๊กยอมรับพวกนี้นะครับ เราก็ติ๊กยอมรับเข้าไป แล้วก็ทีเนี้ยเราจะซื้อหวยเลขอะไรนะครับ เราก็กดสามารถกด search ได้ได้เลย เราจะซื้อเลขอะไรดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปผมซื้อจำนวนผู้ติดตามของช่องผมดีกว่านะครับ เอาเก้าแปดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ นี่เรากรอกตรงนี้นะครับ เก้าแปดหนึ่ง แล้วก็ค้นหาเลข นี่มาเยอะแยะเลยนะครับ เก้าแปดหนึ่ง อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เยอะเลย เก้าแปดหนึ่ง นี่ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ แต่ผมจะซื้อตัวนี้นะครับ หกศูนย์หกเก้าแปดหนึ่ง นะครับ วันที่หกนะ เป็นวันเกิดองศาด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกซื้อตัวนี้ดีกว่า หกศูนย์หกเก้าแปดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกกดที่เลือกนะครับ กดเลือก แล้วก็มากดตรงที่ตรวจสอบสลากนะครับ นี่ หกศูนย์หกเก้าแปดหนึ่ง นะครับ จำนวนหนึ่งใบนะครับ แล้วถ้าเราจะซื้อเพิ่มเราก็สามารถกด กดตรงเพิ่มสลากตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อแค่ใบเดียว เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูแค่ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวผมซื้อแค่ใบเดียว ราคาก็ แปดสิบ บาทนะครับ แล้วเราก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ นี่แล้วเขาก็จะตัดเงินใน wallet ของเราในแอปเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ใส่รหัสนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็กดบันทึก แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ ดูกดไปดูฉลากของฉัน นี่ ตอนนี้เราซื้อมาก็ได้มาแล้วนะครับ หกศูนย์หกเก้าแปดหนึ่ง แล้วก็นี่ผมซื้อไว้ก่อนหน้าแล้วอีกสองใบแล้วด้วยนะครับ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่ต้องไปเที่ยวเดินเลือกซื้อตามแผงด้วยนะครับ แล้วก็อยากได้เลขอะไรก็เสิร์ชหาได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองทำลองซื้อกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ